สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องเคมิกา Channel วันนี้นะคะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปีนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ นี่ เราก็จะข้ามปีไปพร้อมๆกันนะคะ ในเวลาเที่ยงคืนตรงเลย ดูซิว่าจะอยู่ถึงไหม ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามหนูมาตลอดนะคะ ตอนนี้ช่องของหนูมี หนึ่งร้อย Subscribe แล้วนะคะ และคนที่จะข้ามปีกับเราในวันนี้นะคะ ก็มีคุณพ่อกับคุณแม่ แล้วก็มีคุณเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งเขาไม่กล้าออกกล้องนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในครัวนะคะ เราจะมาทำอาหารว่างเพื่อจะได้ไม่หลับก่อนเที่ยงคืนกันนะคะ ซึ่งวัตถุดิบหลักของเราก็จะมีไอศครีมนั่นเองค่ะ เราจะแข่งกับเพื่อนนะคะ ให้ไปหาวัตถุดิบเสริมนะคะ เพื่อมาดูกันว่าใครจะทำเมนูอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำอาหารกันเสร็จแล้วนี่ เมื่อกี้ทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาชิมกันดีกว่า ว่ารสชาติจะกินได้ไหม
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะทุกคน Happy New Year ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆทั้งปีค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย